สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับ Tip and Trick for you นะครับสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีแสดงแอนิเมชันการชาร์จสุดเจ๋งนั่นเองนะครับเราไปดูวิธีการทำกันเลย ก่อนชมเนื้อหาต่อไปผมก็ฝากช่อง Tip and Trick for you ด้วยนะครับ ซึ่งเนื้อหาก็จะเป็นการแนะนำเคล็ดลับและเทคนิคเกี่ยวกับวิธีการใช้มือถือและแอปโซเชียลต่างๆ สามารถกดติดตามช่อง Tip and Trick for you ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ อันดับแรกเข้าไปที่ Play Store แล้วพิมพ์คำว่า Pik Charging PIK เว้นวรรค CHARGING แล้วก็ค้นหาครับ ตัวแอปจะอยู่ด้านบนนี่แหละครับผม แล้วก็แตะไปที่ไอคอน แล้วทำการติดตั้งครับ ผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิป คุณผู้ชมก็แตะที่ชื่อคลิปคำอธิบายจะเด้งขึ้นมาพร้อมกับแอปนะฮะ แล้วก็คุณผู้ชมก็ใช้นิ้วแตะที่ลิงก์ของแอปตัวนี้นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลย เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วก็เปิดใช้งาน อนุญาต เมื่อมาถึงหน้านี้แล้วนะครับ ในส่วนของ Accessibility Service เราก็ Set Now ครับ ติ๊กเข้าไป ตอบโอเค แล้วก็จะเข้ามาสู่ในส่วนของการช่วยเหลือการเข้าถึงนั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับบริการที่ติดตั้งเพื่อที่จะเปิดใช้งานนะครับ ในส่วนของ Pic Show ตรงนี้แตะเข้าไป เปิดใช้งาน แล้วก็ตอบตกลงด้านล่าง แบ็กกลับ แบ็กกลับ แล้วก็แบ็กกลับ ต่อไปอันที่2 Ignore Battery นะฮะ Optimization แล้วก็ Set Now ปึ๊บ อนุญาตนะครับ เราจะตั้งค่าแค่2ส่วนนี้นะครับ หลังจากนั้นแตะในส่วนนี้ครับ พื้นที่ว่างตรงนี้ตรงไหนก็ได้นะฮะ แตะว่างๆนะครับ ปึ๊บ แล้วมาตรงนี้ครับ Replace Charging Animation เราแตะเข้าไปเลย เมื่อมาถึงหน้านี้นะครับ เราก็ทำการเลือก Animation ที่เราต้องการนะครับ เราก็เลือกได้เลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Pikachu นะครับ อุลตร้าแมน หรือจะเป็นในส่วนของโง่กุนนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างในส่วนที่ไม่ค่อยมีแบรนด์เนมเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์นั่นเอง เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างอันนี้ละกันนะผมจะใช้แอนิเมชันตัวนี้ในการแสดงขณะชาร์จแบตนั่นเองนะครับ ปึ๊บ หลังจากนั้นทำการ Setting นะครับด้านล่าง นะครับปุ๊บ ต่อไปให้คุณผู้ชมทำการดูโฆษณาให้จบก่อนนะครับเพื่อทำการปลดล็อกในตัวของแอนิเมชันที่เราเลือกนั่นเองแล้วก็แตะเข้าไปเพื่อดูโฆษณาให้จบนะครับปุ๊บ เมื่อดูโฆษณาจบแล้วก็กากบาททิ้งไป ปุ๊บ เมื่อมาถึงหน้าจอแบบนี้จะมี pop-up เด้งขึ้นมาเราก็ตอบโอเคครับ จะมีโฆษณาอีกหนึ่งครั้งแล้วก็กากบาททิ้งไปครับผมปุ๊บ หลังจากนั้นนะครับในส่วนที่ เราเลือกไว้นะครับแอนิเมชันที่เราเลือกไว้นะจะมีตัวหนังสือขึ้นว่า current นะครับแล้วก็แตะไปอีกครั้งครับ ปุ๊บ หลังจากนั้น เราก็มาเลือกตรง edit ครับหรือว่าแก้ไขตรงนี้ครับแตะเข้าไปปุ๊บ ตรงนี้ครับ play duration ก็คือเวลาในการเล่นนะครับเราก็แตะเข้าไปตอนนี้มันตั้งเป็น10วินาทีอยู่เราก็แตะเข้าไปครับ นะ มันจะให้เราเลือก10วินาที30วินาที1นาทีผมขอเลือกเป็น1นาทีก็แล้วกันนะครับเวลาในการเล่นขณะชาร์จแบตแล้วก็แตะเข้าไป1นาที1 minute นะครับหลังจากนั้นทำการเซฟครับ ปึ๊บ นะครับก็ตอบโอเค ปึ๊บ นะครับปิดโฆษณา นะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะทำการสาธิตวิธีการชาร์จแบตนะครับ อันดับแรกนะครับเราออกจากหน้าจอนี้ก่อนกดปุ่ม Home ปึ๊บ คราวนี้ผมจะทำการเสียบสายแบตเข้าไปนะครับนะฮะผมจะนับ1 2 3แล้วเสียบนะแอนิเมชันที่เราเลือกไว้จะเด้งขึ้นมาทันทีนะครับ1 2 3เสียบเลยปึ๊บ เนี่ยครับนะฮะแอนิเมชันที่เราเลือกไว้ก็จะเด้งขึ้นมาทันทีนะครับผมจะมี ระดับนะครับระดับของแบตเตอรี่บอกนะครับรวมถึงแอนิเมชันด้วยแต่ถ้าเกิดเราถอดสายชาร์จออกนะครับ1 2 3ถอดออกปุ๊บ มันก็จะเด้งเข้าสู่เมนูหลักของเรานะครับนะอ้าวเสียบไหม ก็จะประมาณนี้นะครับนะฮะวิธีแสดงแอนิเมชันการชาร์จแบตนะฮะสุดเจ๋งนั่นเองฝากคุณผู้ชมกดติดตามนะครับแล้วก็กดรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนทันทีที่ผมมีคลิปใหม่ๆนั่นเองหากมีข้อสงสัยก็ส่งข้อความมาทาง คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผม ทีมงานของ Tip and Trick for You ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ